สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องหลานจอมปราชญ์นะคะต่อจากตอนที่แล้วพวกชินเริ่มหารือการจัดงานวันเกิดนั่นสินะครับเมื่อกี้ชินก็บอกไปแล้วแต่ว่าเราจะขอใช้ห้องโถงของบ้านนี้เป็นสถานที่จัดงานครับอืมเรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกเนื่องจากเป็นงานวันเกิดร่วมกันของสามบ้านคงจะจัดงานใหญ่โตพอสมควรดังนั้นต้องคัดสรรแขกที่จะเชิญมาด้วยครับไม่ต้องเชิญมาหรอกออกบอกว่าต้องคัดสรรแขกที่จะมาแต่คุณย่ากลับคัดค้านไปตรงๆชินหลานไม่ต้องห่วงหรอกที่ต้องเชิญแขกมาคือพวกขุนนางสามัญชนอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอกงั้นหรอครับค่อยยังชั่ว ถ้าเกิดต้องเรียกแขกมาเรื่องนี้ถือว่าจบแค่นี้แบบนั้นโอเคใช่ไหมคุณย่ากล่าวเช่นนั้นชินคิดว่าจริงด้วยสิซิซิลี่กับมาเรียเป็นขุนนางถ้าไม่เชิญแขกมาจะแย่หรือเปล่านะไม่เป็นไรค่ะมีคนไม่รู้จักมาร่วมงานเยอะๆพูดตามตรงมันรู้สึกอึดอัดถึงอย่างนั้นก็ต้องอัธยาศัยดีคอยโปรยยิ้มตลอดให้ยุ่งยากเนอะพอจะรู้อยู่ว่าซิซิลี่ไม่ค่อยชอบโดนคนเยอะๆห้อมล้อมแต่มาเรียคงจะแค่รู้สึกรำคาญแต่ถึงพวกเจ้าตัวจะบอกว่าไม่เป็นไรแล้วทางบ้านล่ะจะว่าอย่างไร พวกคุณเซซินไม่ลำบากใจหรอจะเป็นอะไรหรือเปล่า หากท่านย่าคัดค้านการเชิญแขกมาทุกคนคงยอมรับได้แหละจ้ะ นั่นสินะไม่มีใครกล้าบ่นหรอกซิซิลี่กับมาเรียตอบเช่นนั้นอิทธิพลของคุณย่าสุดยอดแค่ไหนกันเนี่ยถ้างั้นเชิญมาแค่คนใกล้ตัวจริงๆก็พอแขกอื่นๆนอกจากนั้นไม่จำเป็นสินะ ค่ะครับเอาตามนั้นแล้วกันออกโดนตัดบทอย่างง่ายดายแต่ว่าบ้านเรามีคนรู้จักไม่เยอะเดเซียมซิกคิสแล้วก็มิเชลกับทอมละมั้งผลสุดท้ายสมาชิกก็เหมือนกับวันเกิดปีก่อนเป๊ะแค่นั้นก็สุดยอดพอแล้วนะคะซิซิลี่ห้ามถามหาความปกติจากบ้านวอลฟอร์ดนะมาเรียพูดจาเสียมารยาทจังขอบอกไว้ก่อนนะเดิมทีพวกนี้เป็นคนรู้จักของคุณปู่กับคุณย่าอยู่แล้วชินคิดของฉันจะเชิญมาแค่ญาติค่ะเพราะคงเสียมารยาทกับสมาชิกกลุ่มนั้นไม่ได้ ฉันก็เหมือนกันค่ะทำให้ซิซิลี่กับมาเรียต้องรู้สึกเกรงใจแต่คนรู้จักของชินนอกจากพวกที่อยู่ตรงนี้คงมีแค่นั้นคุณลอยที่ดูแลสมาคมการค้าวอลฟอร์ดก็เป็นพี่ชายซิซิลี่ถ้าอย่างนั้นต้องเชิญคุณเกรนพ่อของอลิสมาด้วยสิชินคิดถ้าอย่างนั้นก็ยังถือว่าคนเยอะอยู่ดีไม่เป็นไรหรอจัดงานฉลองใหญ่โตแบบนั้นคุณย่าคงหมายถึงเรื่องที่ช่วงนี้ระงับการจัดปาร์ตี้ตอนนี้ทุกคนระงับการจัดงานฉลองใหญ่โตแท้ๆคุณย่าจึงกังวลว่าจัดงานวันเกิดร่วมกันสามบ้านแบบเอิกเกริกจะดีหรอ คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับภัยคุกคามใหญ่หลวงสุดอย่างจอมมารโดนปราบไปแล้วแถมดูเหมือนจอมมารที่หลงเหลืออยู่จะไม่มีเจตนาสู้รบเหลือแค่จัดการกับอสูรกายที่เพิ่มจำนวนขึ้นเท่านั้นเองน่าจะใกล้ได้เวลายกเลิกห้ามจัดงานฉลองแล้วล่ะครับหากพวกเรานำขบวนจัดปาร์ตี้กันก่อนคนอื่นๆคงจะจัดได้ง่ายขึ้นด้วยออกกล่าวเช่นนั้นถ้าอย่างนั้นก็ดีไป ชินคิดว่าอะไรกันน่ะคำพูดของคุณย่าเหมือนมีความกังวลอื่นนอกเหนือจากการจัดงานฉลองใหญ่โตปะปนอยู่ด้วยคุณย่ามีอะไรให้เป็นห่วงหรอครับชินเอ่ยขึ้นอ่าเปล่าหรอกถ้าคิดมากเกินไปก็ช่างเถอะคุณย่าพูดจาคลุมเครือแปลกๆทุกคนคงรู้สึกได้ถึงเรื่องนั้นเช่นกันเลยพากันหันไปมองคุณย่าคุณย่าคงจะรับรู้ถึงบรรยากาศนั้นหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยจึงเอ่ยปากออกมาจอมมารชิตอมจะไม่บุกเข้ามาจริงๆหรอคุณย่าเอ่ยข้อสงสัยพื้นฐานที่ทำให้จัดปาร์ตี้อย่างเอิกเกริกได้เพราะภัยคุกคามของจอมมารผ่านพ้นไปแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของคุณย่าออกจึงบอกถึงเหตุผลที่ตัดสินใจแบบนั้นอีกครั้งจอมมารที่ปราบได้บอกว่าแบบนั้นครับมันว่าหลังจากชิตอมทำลายจักรวรรดิพังพินาศไปก็ไม่มีกระใจจะทำอะไรอย่างอื่นออกกล่าวเป้าหมายของจิตอมคือการทำลายล้างจักรวรรดิหลังจากทำได้สำเร็จเลยสูญเสียเป้าหมายงั้นหรอแม้จะได้ฟังเหตุผลแล้วคำพูดของคุณย่าก็ยังคลุมเครือเขาจะยอมอยู่เฉยๆแบบนั้นแน่หรอชินคิดว่าจริงด้วยนั่นเป็นการลงความเห็นโดยการสันนิษฐานอย่างมีความหวังจอมมารที่ต้องการลุกรานอาณาจักรรอบๆจักรวรรดิพินาศไปหมดแล้วเหลืออยู่แต่พวกจอมมารที่ไม่มีเจตนาจะเป็นศัตรูกับพวกชินถ้าอย่างนั้นคงไม่เกิดความวุ่นวายไปมากกว่านี้ลงความเห็นกันว่าอย่างนั้นไม่มีหลักฐานประกอบใดๆแต่ทว่าจริงด้วยครับไม่มีหลักฐานว่าจอมมารจะไม่บุกเข้ามามากกว่านี้แต่ชิตอมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายอย่างต่อเนื่องในคราวนี้เรื่องนั้นก็เป็นความจริงครับที่ออกอธิบายนั้นไม่ผิดชิตอมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับจอมมารที่มาจู่โจมทุกอาณาจักรเรื่องนี้น่าจะเป็นสิ่งยืนยันคำพูดของจอมมารที่แยกตัวนั้นได้เรื่องนั้นมันก็จริงแต่แม้กระนั้นก็รู้สึกว่าคุณย่ายังไม่ยอมเชื่อบางทีอาจเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือเปล่านะชินคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าคุณย่ากังวลอะไรเกี่ยวกับจอมมารในอดีตหรือเปล่าครับชินนึกสงสัยเรื่องจอมมารในอดีตมองจากท่าทีหลังปราบจอมมารที่บุกมายังเอิร์ธไฮดูเหมือนคุณปู่กับคุณย่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับจอมมารในอดีตตนนั้นความกังวลในตอนนี้อาจเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นก็ได้ชินคิดแบบนั้นแล้วถามออกไปไม่เพียงแต่คุณย่าคุณปู่เองก็มีสีหน้าหม่นหมองนั่นสินะได้เวลาเล่าให้ฟังแล้วละมั้งจริงด้วยนะรู้เรื่องเอาไว้ก่อนอาจจะดีกว่าคุณปู่กับคุณย่าเกริ่นนำเช่นนั้นนั่นแปลว่าจะเล่าให้ฟังหรอครับชินเอ่ยขึ้นอืมในเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ควรรู้เรื่องจอมมารในอดีตจะดีกว่า นั่นสิ จอมมารในอดีตกับจอมมารตอนนี้ รู้ความแตกต่างนั้นไว้คงไม่เสียหายหรอก คุณปู่กับคุณย่ากล่าวเช่นนั้น ที่ผ่านมาได้ยินคนเล่ากันว่าในอดีตคุณปู่เคยปราบจอมมารได้ แต่ว่าไม่เคยได้ยินรายละเอียดว่าจอมมารนั้นเป็นตัวตนแบบไหน ถ้ายอมเล่าให้ฟัง แสดงว่าฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ ชินคิดเช่นนั้นจึงเตรียมตัวตั้งใจฟัง แต่รอบข้างพวกชินกลับไม่ใช่ จะเล่าตำนานวีรบุรุษของทั้งสองคนให้ฟังงั้นหรอคะ เพราะจะได้ฟังเรื่องที่จนถึงตอนนี้ รู้จักผ่านหนังสือหรือละครเวทีเท่านั้น มาเรียเลยตื่นเต้นระลิกระลี คนอื่นๆก็รู้สึกสนอกสนใจเป็นอย่างยิ่ง ใจเย็นสิ ไม่ได้เล่าเรื่องน่าอายพันนั้นหรอก เอ๊ะ งั้นหรอคะ มาเรียนึกว่าจะได้ฟังเรื่องราวจากทั้งสองตรงๆ จึงทำหน้าผิดหวังเล็กน้อย คนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยออกมา แต่ก็มีปฏิกิริยาคล้ายๆกัน จะเล่าแค่เรื่องของจอมมารในอดีตน่ะ พอเป็นเรื่องของจอมมาร ใบหน้าของทุกคนพลันจริงจังขึ้นมา ดูเหมือนว่าสำหรับชาวเอิร์ธไฮ ตอนนี้จอมมารยังเป็นภัยคุกคาม เมื่อเห็นทุกคนตั้งท่าพร้อมรับฟังอย่างจริงจัง คุณย่าก็เริ่มเล่า จอมมารที่พวกเราโค่นไปนั้น เที่ยวอาละวาดใส่ผู้คนและเมืองต่างๆ โดยไม่มีการแบ่งแยก เหมือนกับที่เขียนอยู่ในเรื่องเล่านั้นแหละ คล้ายกับว่ามันมีเป้าหมายที่จะทำลายล้างทุกอย่างรอบด้าน พลังเวทที่เอ่อล้นออกมาราวกับว่าเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ พอเผชิญหน้ากันจริงๆถึงได้รู้ว่าเจ้านั่นถูกความเกลียดชังครอบงำจิตใจหมดแล้ว ทุกคนแทบหยุดหายใจให้กับคำพูดของทั้งคู่ ซึ่งเคยเผชิญหน้าโดยตรงกับจอมมารที่พูดถึงแค่ในเรื่องเล่า จะว่าไปแล้วชินไม่เคยอ่านหนังสือนั้นเลยไม่รู้อะไร แต่ไม่ได้เขียนบรรยายจอมมารหรอกหรอ ชินคิด ในเรื่องเล่าไม่ได้เขียนละเอียดขนาดนั้นนะครับ จอมมารที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังงั้นหรอ พอได้ยินคำพูดของทอก็เลยเข้าใจขึ้นมา อลิสตัวสั่นน้อยๆ คงกำลังจินตนาการภาพจอมมารในเรื่องเล่า ปล่อยพลังเวทแห่งความเกลียดชังออกมา นั่นทำให้คิดอย่างแรงกล้าเลยว่า ปล่อยไว้ไม่ได้ ต้องโค่นมันให้ได้ จอมมารในอดีตทำให้รู้ถึงภัยคุกคามขนาดนั้นเลยล่ะ เมื่อก่อนเวลาได้ฟังจากคุณปู่ คุณปู่ไม่ได้บอกรายละเอียดขนาดนั้น ในความเป็นจริง คงต้องต่อสู้พร้อมกับคิดอะไรหลายๆอย่าง จอมมารที่ปรากฏตัวคราวนี้ก็เช่นกัน ดูเหมือนว่าจะมีความรู้สึกเกลียดชังต่อจักรวรรดิ ได้ยินว่าเป้าหมายคือทำลายล้างจักรวรรดิ น่าจะมีความเกลียดชังต่อจักรวรรดิอย่างรุนแรงนะครับ ความเกลียดชังเป็นอย่างที่ออกพูด ดูจากเป้าหมายของจิตอม ซึ่งลงมือทำลายจักรวรรดิไม่ใช่ปกครอง ทำให้จินตนาการได้ว่าเขาต้องมีความโกรธแค้นและเกลียดชังอย่างรุนแรง แต่ไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย และจอมมารในอดีตเองก็ปลดปล่อยพลังเวทแห่งความเกลียดชัง ชนิดที่แค่เผชิญหน้าก็รับรู้ได้ อย่างนั้นเองหรอ เพราะมีจุดร่วมแบบนั้น จึงทำให้คุณย่าสันนิษฐานว่า ผู้ที่มีความเกลียดชังรุนแรงอาจกลายเป็นจอมมาร ตอนนี้ชิตอมอาจสูญเสียเป้าหมายไปเพราะชำระความแค้นกับจักรวรรดิสำเร็จแล้วเลยยอมอยู่นิ่งเฉยๆคุณย่าพูดพลางมองหน้าทุกคนโดยเฉพาะกับออกแต่ว่าเขามีจุดร่วมคือเกลียดชังบางอย่างเช่นเดียวกับจอมมารในอดีตและหันเหสัญชาตญาณทำลายล้างนั่นไปทั่วทั้งอาณาเขตจักรวรรดิจักรวรรดิจึงโดนปิดชีพจนหมดไม่เว้นกระทั่งประชาชนทั่วไปถูกไหม ต่อให้จิตใจถูกความเกลียดชังครอบงำมากแค่ไหนนั่นก็ถือว่าไม่ธรรมดาแต่ชิตอมลงมือทำเรื่องไม่ธรรมดานั้นลงไปได้คุณย่ากล่าวเช่นนั้นสังหารประชาชนหลายแสนของจักรวรรดิบลูสเฟียร์ทั้งหมดหากเป็นมนุษย์ต่อให้อำมหิตยังไงก็คงไม่กล้าทำถึงขั้นนั้นแต่ชิตอมกลับกล้าลงมือทำเช่นนั้น กล้าพูดได้เต็มปากหรอว่าชิตอมที่ทำเรื่องแบบนั้นได้คราวนี้จะไม่เบนความเกลียดชังที่เคยมีต่อจักรวรรดิมายังทั้งโลกที่ฉันเป็นห่วงคือเรื่องนั้นชิตอมอาจแตกต่างกับจอมมารในอดีตแต่ว่ามีจุดร่วมเดียวกันคือเข่นฆ่าครั้งใหญ่โดยไม่คิดว่าคนคือคนคุณย่ากล่าวเช่นนั้นทั้งสองมีจุดร่วมคือไม่ลังเลในการเข่นฆ่าผู้คนคุณย่าบอกว่ากับตัวตนแบบนั้นไม่ควรคลายความระมัดระวังจะว่าไปตอนเผชิญหน้ากับชิตอมก่อนหน้านี้ก็บอกว่าไม่แคร์มนุษย์เลยสักนิดสินะไม่ผิดที่จะบอกว่าเป็นความจริงซึ่งเขาไม่เคลื่อนไหวหลังจากทำลายล้างจักรวรรดิแล้วทำให้พวกชินมองโลกในแง่ดีเดิมทีชิตอมเคลื่อนไหวด้วยความคิดแบบไหนกันนะตัวอย่างเกี่ยวกับจอมมารมีน้อยเกินไปจึงไม่ได้ข้อสรุปอะไรมันน่าหงุดหงิดจริงๆชินคิดถ้ามีข้อมูลสักนิดช่วยให้ตัดสินใจอะไรได้ก็คงดีมีเรื่องที่ไม่เข้าใจมากมายเกินไปจนไม่รู้จะตรวจสอบยังไงเลย เรื่องที่พอจะรู้หรอพอชินบ่นว่าอยากได้ข้อมูลสำหรับพิจารณาอีกนิดคุณย่ากับคุณปู่คุ้นคิดเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองหน้ากันจากนั้นก็เริ่มเล่าคล้ายกับตัดสินใจบางอย่างทุกคนรู้ไหมว่ามนุษย์ที่กลายเป็นจอมมารน่ะเมื่อก่อนเป็นคนแบบไหนคุณย่าเอ่ยถามทุกคน ไม่รู้ครับในเรื่องเล่าก็ไม่ได้บอกไว้ค่ะออกตอบกลับด้วยใบหน้าสับสนเหตุผลนั้นรู้ได้จากคำตอบของยูริดูเหมือนว่าในเรื่องเล่าจะไม่ได้บอกรายละเอียดของจอมมารพอได้ยินคำตอบของทั้งคู่คุณย่าจึงบอกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่บอกรายละเอียดนั่นสินะก็กลุ่มจอมเวทเอิร์ธไฮพยายามปกปิดเอาไว้นี่นาเพราะงั้นสังคมเลยไม่รู้ว่ามนุษย์แบบไหนจะกลายเป็นจอมมารปกปิดไว้หมายความว่าทอดูเหมือนจะฉุกคิดจากคำพูดของคุณย่ากับคุณปู่ชินเองก็ด้วยมนุษย์ที่กลายเป็นจอมมารในอดีตเป็นอดีตนักเวทสังกัดกลุ่มจอมเวทราชอาณาจักรเอิร์ธไฮน่ะทุกคนคงพอจะเดาออกเลยได้ยินเสียงหายใจเข้าเฮือกเป็นแบบนั้นจริงหรอคะองค์ชาย ค่ะ คือว่าเราเองก็เพิ่งรู้ เมื่อได้ยินมาเรียถาม ออกจึงบอกว่าตัวเองก็เพิ่งรู้เรื่อง จริงสิ ดูเหมือนว่าอาดิสจะโดนเกณฑ์ไปปราบจอมมาร ตอนเรียนอยู่โรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูง เขาน่าจะรู้รายละเอียดอยู่บ้าง ไม่ได้บอกกับออกสินะ ในฐานะกลุ่มจอมเวท หรือต้องบอกว่า ในฐานะราชอาณาจักรเอิร์ธไฮคงไม่อยากให้ใครรู้ว่าคนของตัวเองกลายเป็นจอมมาร แต่ว่า เป็นอะไรไปหรอชิน เปล่า แค่กำลังคิดว่าเรื่องนั้นจำเป็นต้องปกปิดขนาดนั้นเชียวหรอ ชินตอบ จริงอยู่ว่าที่เป็นชาวเอิร์ธไฮเคยสังกัดกลุ่มจอมเวทนั่นเป็นเรื่องน่าตกใจ แต่ต้องปกปิดขนาดนั้นเลยหรอ พอคิดแบบนั้น คุณย่าก็อธิบายเหตุผลให้ฟัง เพราะคนที่กลายเป็นจอมมารเป็นนักเวทชั้นยอด ถ้านับแค่ฝีมือ คงพอๆกับตาแก่คนนี้เลยนะสิ คุณย่ากล่าวเช่นนั้น พะพอๆกับท่านจอมปราดสุดยอดเลย มาเรียกับทอพากันตกใจสุดขีด พอได้ยินว่าฝีมือพอๆกับคุณปู่ ดูท่าทางทึ่งอยู่ไม่น้อย หัวหน้าของกลุ่มจอมเวทในตอนนั้น ไม่ยอมประเมินผู้มีฝีมือคนนั้นอย่างเป็นธรรม หนำซ้ำยังแย่งผลงานของนักเวทนั่นไปเป็นผลงานของตัวเอง นั่นล่ะคือสาเหตุ เจ้านั่นไม่ได้รับการประเมินอย่างเป็นธรรม จากภายในองค์กรสังคมในตอนนั้นกล่าวกันว่า ตาแก่คนนี้ที่เป็นนักล่าอสูรกาย คือนักเวทแข็งแกร่งที่สุดของยุคนั้น แต่นักเวทนั่นซึ่งมีฝีมือพอๆกันกับย่ำอยู่กับที่ และไม่ได้เลื่อนขั้นในองค์กร ชินคิดว่ามีฝีมือเท่าเทียมกันแท้ๆ ฝ่ายหนึ่งถูกเรียกว่านักเวทผู้แข็งแกร่งที่สุด ส่วนอีกฝ่ายถูกหัวหน้าแย่งผลงาน จนไม่มีโอกาสเลื่อนขั้นในองค์กร และมีชื่อเสียงในสังคม เป็นเรื่องที่โหดร้ายจริงๆสำหรับกลุ่มจอมเวทถือเป็นเรื่องเน่าเฟะในระบบ และสำหรับราชอาณาจักรก็ถือเป็นการประกาศว่าไม่ได้รับรู้ถึงความเน่าเฟะในกลุ่มจอมเวทที่ว่าไม่แปลกที่อยากจะปิดบังเอาไว้ แต่ว่า คุณปู่กับคุณย่ารู้เรื่องนักเวทคนนั้นละเอียดจังนะครับ พอชินทักขึ้นมาใบหน้าของทั้งคู่ก็พลันหม่นหมอง นักเวทคนนั้นเป็นคนรู้จักของพวกเราตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว เอ๋ไม่รู้เป็นคำพูดของใคร แต่มีเสียงแสดงความตกใจดังขึ้นเบาๆ ชินก็ตกใจเหมือนกัน เพราะแทบไม่เคยได้ยินอะไร เกี่ยวกับอดีตของคุณปู่กับคุณย่าเลย เขาอยู่กับปู่มาตลอด ตั้งแต่โรงเรียนชั้นกลาง จนถึงโรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูง เป็นทั้งเพื่อนและคู่แข่งที่ดี ส่วนย่ารู้จักตั้งแต่โรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูง สมัยนั้นสองคนนี้อยู่ด้วยกันตลอด ถูกเรียกว่าอัจฉริยะวอลฟอร์ด กับแม็กลีนผู้มีพรสวรรค์ สะดุดตากันน่าดูเลยล่ะ คุณปู่กับคุณย่ากล่าวเช่นนั้น สมัยโรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูงของคุณปู่กับคุณย่า แย่แล้วอยากฟังสุดๆเลย แต่ว่าทอกลับสงสัยเรื่องอื่น ชื่อแม็กลินเหรอครับ ใช่แล้ว คลายแม็กลีน เขาเป็นชายผู้ใช้เวทมนต์ด้วยหลักการ ผิดกับใครบางคนที่ใช้เวทมนต์ด้วยพละกำลังกับลางสังหรณ์ ฉันใช้อ้างอิงได้เยอะเลย เฮ้ แล้วข้าล่ะคำอธิบายของเธอใช้ความรู้สึกเยอะเกินไป จนไม่เข้าใจ ไม่น่าเชื่อว่าชินจะพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ คุณย่ากล่าว ตอนสอนชินก็อธิบายเข้าใจง่ายดี แต่ว่าคงเรียนรู้มาหลายอย่างสินะคุณปู่ ชินคิด พูดนอกเรื่องไปหน่อยแฮะ หลังจบจากโรงเรียนเวทมนต์ชั้นสูง พวกเราก็ไปเป็นนักล่า ส่วนคลายไปสังกัดกลุ่มจอมเวท ตอนนั้นข้ายังหนุ่มๆ เลยไม่ชอบโดนองค์กรผูกมัดตรงจุดนั้นคลายเป็นคนนิสัยจริงจัง เขาเลยคิดว่าอยากทำงานเพื่ออาณาจักรมากกว่าสนใจเรื่องตัวเอง คนรอบข้างชมเชยพวกเราที่เป็นนักล่ากันเอาเอง เพราะเป็นโลกที่ให้ความสำคัญกับฝีมือ แต่ว่ากลุ่มจอมเวทเป็นองค์กร ต่อให้คนหนึ่งมีฝีมือโดดเด่น ก็คงไม่ได้รับการยอมรับง่ายๆคุณปู่กับคุณย่ากล่าวเช่นนั้น นักล่าอสูรกายขอแค่มีฝีมือ ก็จะได้รับการยอมรับและมีรายได้มากมาย แต่ถ้าไม่มีฝีมือคงอยู่ยาก ในสมัยนั้นถือเป็นอาชีพที่เสี่ยง ส่วนกลุ่มจอมเวท พูดง่ายๆคือหากเป็นข้าราชการ อาจได้รับการยอมรับยาก แต่ยังไงก็มีรายได้แน่นอน ทั้งสองอย่างล้วนมีข้อดีข้อเสียการเป็นสมาชิกในองค์กร ยากที่จะไต่เต้าด้วยผลงาน หรือฝีมือของตัวเองคนเดียว นั่นถือเป็นเรื่องที่รู้กันตั้งแต่แรก ถึงอย่างนั้นคลายก็ยังเลือกเข้ากลุ่มจอมเวท เพราะการสังกัดกลุ่มจอมเวทจะช่วยปกป้องประชาชน ผิดกับการเป็นนักล่าที่เน้นทำเพื่อตัวเอง แต่ว่าผู้บังคับบัญชาตอนนั้นเป็นชายใจคด แย่งผลงานของลูกน้องไปเป็นของตัวเอง หยาบช้าสิ้นดีเลยมาเรียท่าทางจะโมโห หัวหน้าของคุณคลายมาก คนอื่นๆก็แสดงอารมณ์แบบเดียวกัน ต่อให้เป็นองค์กร ก็มีการประเมินของภายในองค์กรนั้น คลายโดนหัวหน้าแย่งผลงานไป จนไม่ได้รับการยอมรับในกลุ่มจอมเวท ความไม่พอใจของเขาจึงค่อยๆสะสมเพิ่มขึ้น คลายไม่พอใจเพราะไม่ได้รับการยอมรับในกลุ่มจอมเวทเสียที แต่เขาคงไม่ได้รับรู้ถึงเหตุผลที่ว่าชอบมาบ่นให้ฟังจนเช้าบ่อยๆคงกำลังนึกถึงเรื่องในตอนนั้น ทั้งคู่พูดถึงท่าทีของคุณคลายด้วยรอยยิ้มฝืน แล้วไงต่อครับ คุณคลายโกรธแค้นเรื่องนั้น เลยกลายเป็นจอมารหรอ เหตุผลแบบนั้นออกจะอ่อนไปหน่อยนะ ชินกล่าวเช่นนั้น ตอนนี้เรื่องที่คุณคลายนั่นน่าจะโกรธแค้น มีแค่ไม่ได้เลื่อนขั้นในการงาน หนำซ้ำ ตามคำพูดของคุณปู่ คุณคลายไม่รู้เหตุผลที่ไม่ได้รับการยอมรับในกลุ่มจอมเวท เพราะไม่พอใจต่อสถานการณ์ในปัจจุบันของตน เลยกลายเป็นจอมารงั้นหรอ ถ้าอย่างนั้นทั่วโลกน่าจะมีจอมารมากกว่านี้ พอชินเอ่ยข้อสงสัยนั้น คุณปู่กับคุณย่าพลันแสดงอารมณ์โมโหอย่างยิ่งออกมา ไอ้บัดซบนั่นบังอาจยัดเยียดความผิดพลาดของตัวเองให้คลาย ชินเพิ่งเคยเห็นทั้งคู่โมโหขนาดนี้เป็นครั้งแรก เป็นเรื่องเมื่อหลายสิบปีก่อนแท้ๆ คงรู้สึกโกรธเกรี้ยวไม่หาย ทั้งคู่ด่าทอหัวหน้าของคุณคลายในตอนนั้น ด้วยถ้อยคำรุนแรง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวนั้น พวกชินไม่มีใครกล้าส่งเสียงใดๆ ทั้งคู่มีบรรยากาศตึงเครียด แต่ไม่นานก็ระงับความโมโหเอาไว้ได้ และพลันทำหน้าเศร้าหมอง และก็ขอจบตอนที่ ห้าสิบเก้า เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ